สิ่งที่คุณควรรู้ในเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เดี๋ยวเราเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณในณตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้าง The Hermit ขึ้นมาใบแรกเลย Temperance ราชินีถือเหรียญ 7ถ้วย 3เหรียญ และ 7เหรียญ พลังงานของคุณนะคะ จากที่บีเห็นจากไพ่เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่เกิดในราศีกัน พลังงานของคนที่เกิดในราศีธนูนะคะ ถ้าเป็นธาตุก็คนที่เกิดในธาตุดิน พฤษภกันมังกร คนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก พลังงานของคุณในระยะนี้เหมือนตัวของคุณเองนะคะ กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัว เตรียมการนะคะ กำลังคิด กำลังวางแผน กำลังมองดูว่าตัวเองนะคะ จะทำอะไรนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น เพราะนะคะ เหมือนตัวของคุณนะที่ผ่านมาทำงานไม่ค่อยได้เงินได้ทอง บางคนรอคอยมานานมากๆนะคะ กับเงินก้อนใดก้อนหนึ่ง แต่พอถึงเวลาเงินก้อนนั้นไม่มา เลยทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณก็จำเป็นจะต้องพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้กับตัวเอง ให้มันสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมามีความมั่งคั่งและมั่นคงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพลังงานที่ออกมาเนี่ยจึงเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าตัวของคุณเองนะคะ ก็อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกแล้วว่าคุณจำเป็นนะคะ ที่จะต้องหาวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะคะ การเปลี่ยนนะคะ เหมือนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนที่อยู่อาศัย อาจจะเป็นย้ายจังหวัดนะคะ ไปทำงานอยู่จังหวัดที่ไกลออกไปนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไปทำงานที่ไกลถึงต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นมาว่า ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องขยับขยายจริงๆนะ พลังงานของคุณออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูพี่ไพ่กันนะคะว่าสิ่งที่คุณควรรู้ในเวลานี้คืออะไร ไพ่หมายเลข57หมายเลข47หมายเลข70ไพ่หมายเลข50ไพ่หมายเลข14ว้าวโอเค จากไพ่ที่ออกมานะบีเห็นความตั้งใจของคุณน่ะมากๆนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยกำลังเพียรพยายามตั้งใจ ทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างเต็มความสามารถ เหมือนคุณเองอะน่าจะมีการเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะหลายเดือนนะคะหรืออาจจะเตรียมตัวมาเป็นปีแล้วก็ได้นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่ครอบครัวของคุณน่ะเคยทำนะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะเคยเริ่มต้นธุรกิจอะไรเอาไว้ แล้วนะคะพอถึงเวลาหนึ่งน่ะ ธุรกิจตรงนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีใครสานต่อคุณเองก็เลยได้ไปสานต่ออันนี้ก็คือค่อนข้างเด่นมากๆจากพลังงานที่บีเห็นนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปสานต่อธุรกิจที่ครอบครัวมีไว้ให้นะคะ แต่เป็นการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆจริงๆอย่างที่บีได้บอกไปในพลังงานประจำตัวนะคะ ว่าบางคนกำลัง เปลี่ยนงานนะคะบางคนไปทำงานที่ไกลออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่ไกลขึ้นนะคะหรือว่าต่างประเทศเพราะคุณเองอะรู้สึกว่าคุณพบช่องทางใหม่ๆแล้วจริงๆแล้วพี่ไพ่ก็บอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณทำมันจะสามารถทำให้ตัวของคุณเองนะคะเติบโตได้โอกาสที่ดีมาถึงคุณแน่นอน นะคะโอกาสที่ดีความสำเร็จ มาถึงคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะคว้ามา ได้เมื่อไหร่ นะคะเพราะว่าการที่คุณเองทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความสม่ำเสมอ การที่คุณเองทุ่มเทนะคะแล้วทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องตั้งใจใส่ใจนะคะแล้วคุณก็พยายามหาวิธีที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันลงตัวเนี่ย บีบอกได้เลยว่าพี่ไพ่ย้ำเลยนะว่าคุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอน ทุกอย่างที่คุณทำสามารถต่อยอดได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะเสี่ยง นะ บางครั้งอาจจะเสี่ยงนะคะ บางครั้งอาจทำให้คุณเองรู้สึกว่าคุณเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าคุณเองอะกำลังแบกรับภาระใช่ไหมล่ะ แต่พี่ไพ่นะก็บอกเลยว่าสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณจงตั้งใจทำแล้วให้ระมัดระวัง ถ้าใครมาเสนอทางลัด ต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ เพราะบีรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณเองนะคะสูญเสียหรือว่าเสียเปรียบนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นการลงทุนร่วมกันนะคะ แล้วก็ดูแล้วโอเคว่า เราก็ได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ได้สูญเสียนะคะ เท่าที่มันควรจะเป็น อันนั้นคุณก็สามารถที่จะลงทุนได้ เพราะว่าพี่ไพ่ก็บอกเลยว่าการลงทุนทุกอย่างนะคะ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะ แต่ตัวของคุณเองอะถ้าพิจารณาดีแล้วนะคะ ว่ามันคุ้มกับที่คุณจะเสี่ยง พี่ไพ่ก็บอกเลยว่าคุณสามารถที่จะเสี่ยงได้ แต่นะคะ ถ้าคุณเองดูแล้วรู้สึกว่า ไม่คุ้มนะคะที่จะเสี่ยง ทำเนี่ยโดนหลอกแน่ๆนะคะ พี่ไพ่ก็ย้ำเลยว่าคุณเองก็จำเป็นต้องถอยออกมานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณแบกรับเอาไว้นะคะ มันจะหนักอึ้งมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าตัวของคุณเองนะคะกำลังอยู่ในจุดของการตัดสินใจ พี่ไพ่ก็บอกเลยว่าคุณสามารถตัดสินใจแล้วทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เลยนะคะ เพราะนะตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในจุดที่บางครั้งนะคะ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เอื้ออำนวย แต่ในเมื่อคุณนะคะหาโอกาสเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆก็จะค่อยๆเข้ามานะคะ บีบอกให้เลยว่าทุกอย่างในตอนนี้นะคะ มันมีความคุ้มค่ากับการเสี่ยงของคุณนะคะ แต่อย่าลืมว่าจะต้องพิจารณาว่ามันคุ้มมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่พี่ไพ่ก็ย้ำว่ามันมีความสำเร็จรออยู่นะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ